ตอนนี้นะคะเราก็ไปค่ะ ไปรับเด็กต่อ น้องๆมาแล้ว เจ้าหน้าที่ จะบอกก่อนนะว่าเมื่อเช้าเขาพาเด็กไปตรวจร่างกายมาวันนี้เด็กเพิ่งมาถึงวันแรก ปกติแล้วจะจะไม่ค่อยเจอวิธีแต่จะเจอสตาร์ใช่ วันนี้วันแรกน้องๆมาถึงก็จะพาไปเปิดซิม เมื่อเช้าไปตรวจร่างกายมาถูกไหม ใช่ครับ ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าว แต่ส่วนใหญ่เด็กๆกินกับสตาร์ตอนนี้นะคะ เราก็จะพาเด็กไปเปิดซิมเราก็เรียกรถมา เรา say hi หน่อยข้างหลัง น้องๆพร้อมไหม
มันเล็งหรือเปล่า
เย้ตอนนี้ก็คือปกติแล้ว ถ้าพี่คีไม่อยู่ก็คือจะมีเจ้าหน้าที่คนไทยนะก็คือน้องสตาร์จะพาไปเปิดซิม แต่ว่าอีกวันหนึ่งน้องก็จะได้เข้าโอ้หนูเข้าห้องพักแล้วใช่ไหม
เข้าแล้ว
หอพักอะเป็นไงบ้าง
ไกลดีค่ะ
ไม่แต่ว่ามันจะมีรถรับส่งนะรถรับส่งใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะรถฟรี
ใช่ใช่รถฟรีโอเคค่ะ เด็กๆ อันเนี้ยไม่เป็น area ที่พักนะ
ตรงเนี้ยเหรอคะ
ใช่ นี่นะคะก็พาแบบน้องมาเปิดประสบการณ์ใน Dubai <laughs> พี่เบ่าวขับซิ่งมากเหมือนโกรธใครมา นี่ก็กลัวหนูคิดว่าเขามาจากประเทศอะไรหนูลองถามเขาดิ ถามเลย โชว์ดิ
Excuse me, where you come from?
Sorry,
Where you come from?
me from India, Punjab.
Yes. India.
Yeah.
อ่า from India. We are neighbor. I'm from Thailand. We are neighbor. <laughs> มันขำ We are neighbor. You believe me? <laughs> โอเค ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้นะคะ ก็พาน้องๆมากินข้าว อาหารไทย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาน้องมากินข้าวนะคะ สรุปว่าน้องเลี้ยงพี่ใช่ปะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ได้เลย
ไม่ปกติเราจะแบบเลี้ยงน้องอยู่แล้ว เออเราเป็น agent เดียวที่แบบว่าเลี้ยงเด็กตลอด แล้วก็อ่ะปาร์แล้วเดี๋ยวปาร์ตี้เดือนหน้าอย่าลืมนะยอด เตรียมชุดให้พร้อม
ค่ะ ชื่อนัทนะคะ มาจากประเทศลาวค่ะ
ชื่อนัทนะครับ นายณัฐรัตน์ มนปิ่นนะครับ มาจากไทยครับ มาได้ห้าวันครับ มาจากที่นนทบุรีนะครับ
เป็นไงมั่งคะ land วันแรกได้ทำอะไรบ้างคะ
ตื่น ตื่นเต้นดีนะ วันแรกที่มาโรงเรียนวันนี้ก็ไปดูห้องค่ะว่าเรียนคลาสไหนอะไรยังไงบ้างเนาะไปตรวจสุขภาพค่ะ แล้วก็เปิดชิมดูรอบๆโรงเรียน แล้วก็วันนี้ต้องได้มามาทานข้าวที่ร้านอาหารไทยด้วยค่ะ
รถเขาตอบรับได้ดีมากเลยครับ
<laughs> เขาไปรับที่สนามบินแล้วก็พาไปส่งที่หอพักใช่ไหมคะ
ใช่ๆ หอพักโอเคมากครับ room roommate ก็ดีครับ friendly มาก
ได้ roommate ชาติอะไรคะ
ไาติอินเดียครับ
ชาวแอฟริกาค่ะ
อ่าแล้วเป็นไงคะ roommate โอเคไหมคะ
ก็นาง friendly ดีนะ
ได้อินเดียที่ผิด คิว ซี ใช่ครับ โชคดีมาก
โอเคโชคดีแหละแล้วที่หอพักที่โรงเรียนจัดหาให้อะค่ะโอเคไหมคะ
โอเคนะ หนูรู้สึกว่ามันเป็นที่ใหม่อะค่ะ เหมือนไม่ได้เก่าหรือว่าอะไร ก็โอเคกับราคา แล้วก็มี roommate ก็ที่ก็กว้างที่นั่งเล่นอะเยอะ
เอ่อ
อืม ไม่ได้แย่ใช
common space เออ
่
ครับ
แล้วอยู่ห้าวันมาเป็นไงบ้างคะ Dubai ชอบไหมคะ
ครับ ห้า วันก็อากาศคล้าย ๆ กับไทยนะครับ ก็ชอบอยู่นะครับ ก็อีกสักพักก็น่าจะเป็นหน้าหนาวนะครับ ผม
ใกล้ละ
ใช่ครับ ใช่ ผม ผมว่าผมชอบหน้าหนาวมากกว่า
กำลังปรับตัว หนึ่งก็คือเรื่องอากาศ
อืม
อากาศแล้วก็เวลาเวลาจากต่างจากเราสามชั่วโมง
อืม ห่างจากเราเอาสามชั่วโมงอ้อเหมือนไทย
ใช่ เวลาลาวกับไทยเหมือนกัน แต่ที่นี่ก็จะช้ากว่าที่บ้านเราสักสามชั่วโมง
สามชั่วโมงใช่
ก็ต้องได้ปรับตัวนิดหนึ่งเวลา time zone มันไม่เหมือนกัน
เออนึกออก
ก็เรื่องอากาศค่ะ เพราะเพราะที่ลาวเอ่อที่หนูอยู่มันจะเป็นอากาศเย็นไม่ได้ร้อน ก็เลยอาจจะต้องปรับตัวเรื่องอากาศนิดหนึ่งแต่แต่ถ้าเราอยู่ตอนบ่ายอะไรนี้เราใช้ชีวิตอยู่ในห้องแอร์ก็ไม่
เออ ปกติ
ไม่ได้แย่ไม่เป็นไร
แล้วก็รบกวนเอ่อรีวิวความประทับใจแรกให้เอเจนต์หน่อยค่ะ
ครับ พี่ครีมนะครับ friendly แล้วก็มื้อ วันนี้มาเลี้ยงด้วย ผมก็ประทับใจมาก
อืม
ๆ เลยที่ได้เจอพี่ครีม แล้วเดือนหน้าชวนไปยอชต์อีก
ความประทับใจเอเจนซี่มื้อนี้เห็นเอเจนซี่แล้วรู้สึกแบบเราก็น่าฮักใจดีใจดี พาไปเปิดซิมเปิดเบอร์ให้แล้วก็ยังพามากินข้าวอีกอะไรแบบนี้แล้วรู้สึกว่าลมง่ายลมสบายลมเหมือนลมเป็นกันเองแบบเออนิสัยแบบลมกันได้คุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เชิญคนมาเรียนหน่อยค่ะ
ขอให้ทุกคนมากับเรา
ก็ใครที่อยากมากับ flywithcream นะคะ ก็มาได้ แล้วก็เอกสารก็ไม่ได้ยุ่งยากเขาดูแลดีทุกอย่างเลย แล้วก็มาได้ไม่น่ากลัว
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบ